ครับสวัสดีเลยรอบแรกๆนะครับ อันนี้เป็นการเงินเป็นเก็บเงินศพเนาะ เพราะว่าทางในหมู่บ้านมีผู้สูญเสียนะครับ ชีวิตนะครับ คนเสียชีวิตหนึ่งคน เพราะว่าหมู่บ้านเฮานี่มีเงินฌาปนกิจศพเนาะ ทั้งสองหมู่นะครับ หมู่ 3 เฮานี่ 120 หมู่ 19 ก็ 100 บาทนะครับ มันก็มี 20 คือกันนะครับ คันเขาสองหมู่ก็แล้วงานนะครับ เงิน 5-6 หมื่นเนาะ คันผู้บ่มีเงินแน่ก็แล้วงานย้อนนะครับ บ้านเฮามีกิจการ เงินฌาปนกิจศพพอช่วยเหลือเจือจุนกันเนาะ ยามตกทุกข์ได้ยากนะครับ ในส่วนผู้เก็บเงินนะครับ ก็เป็นผู้นำเนาะ บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เก็บให้ฟรีๆ บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สมุดปากกากับกรรมการซื้อเอง พี่น้องเฮาก็รับเต็มๆ ไปเนาะ ผู้สูญเสียเนาะ อันนี้คือในการบริหารจัดการในหมู่บ้านเฮานะครับ เงินศพหมู่บ้านนะครับ พี่น้องก็ทยอยมานะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เลาะเก็บ ใส่หอกระจายข่าวนะครับ ประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าว บ่ต้องไปเก็บยากนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้ฟรีเนาะ คันสิเฮาไปเลาะเก็บมันก็สิยากลำบาก เพราะว่างานหลายอย่างหลายแนว บ่คือบ้านอื่นนะครับ บ้านอื่นเขาเจ้านี่จ้างร้อยละ 5 ร้อยละ 10 จ้างผู้เก็บ แต่ว่าบ้านเฮานี่ให้ผู้นำเก็บให้นะครับ โดยบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปหาเลาะเก็บนะครับ นั่งถ้าเก็บอยู่ศาลาอย่างเดียว เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในส่วนบริหารจัดการตรงนี้นะครับ เพราะว่าคันเฮาสิเก็บแต่ค่าศพ เฮาก็มีงานหลายแนวเนาะ งานฝ่ายปกครองมันหลายอย่างหลายแนว ในส่วนเงินศพเฮาก็เลยนั่งเก็บให้อยู่ศาลากลางบ้านนะครับ ขอนำเรียนเบื้องต้นเด้อ พี่น้องผู้บ่ทันเคยรู้จักนะครับ เกี่ยวกับบริหารจัดการจั่งใดนะครับ บ้านเราแต่เมียเนาะ ทางเจ้าภาพนะครับ โต๊ะเต็นท์บ่เพียงพอนะ เพิ่นก็เลยมาขนไปนำ ก็อาจสิขลุกขลักจักหน่อยนะครับ ในสถานที่ศาลากลางบ้านเนาะ ในส่วนหนึ่งก็มาเสียค่าศพ แล้วก็ทางเจ้าภาพเพิ่นก็มาขนเอาวัสดุอุปกรณ์โต๊ะเต็นท์เนาะ ที่จำเป็นที่จะใช้นะครับ มีแต่ซื้อเติมว่าซั่น บ่มีขาย มีแต่ซื้อเติม พี่น้องเขาก็คอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
เตาแก๊สนี่เราจ้า เตาแก๊สก็เอาเตาแก๊ส นี่แล้ว
มันสำปะหลัง
นี่แล้ว นี่แล้ว บ่
ประมาณนี้คุณมีบ่ท้อง
บ้าน
กับมีแอด มีแอดก็ไม่ซื้อประมาณ 30
ไม่มีของเรา อ๋อ
ว่ามีบ่ท้อง
440 ทอน 60
ต้ม ไปบ่มื้ออื่น ไปย้ายมา 3 เดือน เอาไปหมองเคยไป เพราะว่ามื้ออื่นบ่ ไปโรงพยาบาล
พ่อเหมือนน้อง
เน่ากะอย่ามัน เปื่อยกะอย่ามันนะ
แต่ว่าเงิน แต่ว่าอยากได้บ่
บ่ฮักเจ้าของเลย ไปฮักจั่งใด๋
เงินอยากได้โทรเอาโลดแม่นบ่
เลยโทรเอาโอนมา
ปานพญาเนาะ
เออ
มันบ่ยังโรคเดียว คนป่วยใน
เออ บ่ยอมดูเลย
รถพ่วงก็บ่คุมบ่อยู่เนาะรถมอไซค์พ่วง <laughs>
ยอมรับปืนแนะนำให้อยู่ นี่ไม่ยอมรับ
ลูกเมียเขาก็ขาด
โอ้ยลูกเมีย
ถ้าแม่ไปขี่รถนั่นบ่ค่อยตำหมู่ปานใด ตำแต่เดียวตำรถเพิ่นใส่อยู่หั่นนั่นไม่ยนัดเนาะ <laughs> ปาดหัวเฒ่าไว้ถึง
โอ้ยเรามองเดียว
กะบ่ถึงนะตำรถเลยนะเอาทั้งพ่วงส้นรถไม่ได้ใส่นะก็ได้เปลี่ยน
อ๋อ
เป็นปืนเราอยาก
ปาดถิ่มค่อยเฒ่าก็ได้เสียเงินเนาะไม่พ้นเนาะ รถจอดอยู่เนาะมอไซค์มันบ่ตำแล้วแต่ว่าพ่วงมันไปชนเนาะ มันพ่วง ถ้าซื้อเอาแต่รถแล้วนั่น แล้วมาแล้วตาม เนี่ยเราสิขายอยู่ มักอยู่ได้รถพ่วงเรา
ขายครับ
ดีอยู่ ขอท่าอยู่
กรรมการเฮาก็ได้เก็บเงินศพจนว่าค่ำเนาะพี่น้องเนาะ จนว่าค่ำมาเดึกเติบทุ่มกว่าแล้วเนาะ ประมาณทุ่มกว่า
โอ้ ขี่ปิกอัพมาเลย สร้างเรื่องเนาะ มาหลาย
จักหน่อยนี่ทางคณะกรรมการเฮาก็สิได้เลิกไปก่อนเนาะ
ขี่ปิกอัพเลย
ไปกินข้าวกินน้ำมาแลงนะครับ ก็มื้ออื่นนะครับ อีกทีหนึ่งคาดว่าสิแล้วในมื้ออื่นเนาะ คันพี่น้องให้ความร่วมมือก็สิแล้วมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้ก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ สมาชิกก็ประมาณเกือบ 200 คนเนาะ หรือ 200 กว่าคนประมาณนี้ล่ะ คันเก็บแล้วเบิดก็สิได้เงินประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ เงิน 30,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับหมู่ 3 เฮาเนาะ ซอยเหลือกันในหมู่บ้านนะครับ
เปิดเบิ่ง เพิ่นเขากำลังกางเต็นท์เนาะ แม่นอีหลีบ่เนาะ มันสั่นไปเนาะ ไปเตะไปไล่